ကိုကိုမေ
วันนี้จะพามาดูการ
အော်လိုက်လွင့် လာလား
ผูกตะข่ายเรียงหินนะครับ
အော်လိုက်လွင့်လာ
ขั้นแรกก็ต้องเปิดตะข่ายมาก่อน เปิดตะข่ายดัดตะข่ายมาก่อน พับซ้ายพับขวาตะข่ายจะมาแบบสำเร็จรูปนะครับแผ่นเดียว
အော်
อ่า นี่ครับ พับขึ้นครับ ด้านซ้ายตะแกรงซ้ายตะแกรงขวาแล้วก็มีตะแกรงตรงกลางแบ่งช่องนะครับ ตะข่ายตัวนี้เป็นขนาด เมตรคูณสองเมตรสูงห้าสิบเซน นี่นะครับต้องมาผูกตาม ต้องมาผูกตามแนวข้างๆแบบนี้นะครับ ผูกตามมุมนะครับ ถึงจะอยู่นะแล้วแต่คนใช้บางคนก็ใช้เส้นเดียวบางคนก็ใช้เป็น เป็น แบบสั้นแบบนี้นะครับลวดลวดเป็นลวดอ่อนนะครับ อันนี้ใช้คนผูกสามคน สองคนก็ได้หนึ่งคนก็ได้แต่สามคนจะรู้สึกจะ สบายกว่าสะดวกกว่า
နာဝီထိုးတယ်အသေးမပေးခိုင်းနဲ့နော်
นี่ฮะผูกก็ประมาณสักห้านาทีน่าจะได้ สำหรับมือใหม่นะอันนี้ก็เพิ่งฝึกหัด นะครับ อันนั้นก็เป็นฝาในตัวฮะเป็นแผ่นเดียว ตะข่ายตะข่ายด้านยาวนี่จะเป็นแผ่นเดียวนะฮะติดต่อกันไม่มีไม่มีรอยตัดนะครับ แผ่นเดียวเลยฮะ เป็นแผ่นเดียวเลย เป็นตะข่ายใส่หินนะฮะ เอาไปทำรั้วบ้านก็ได้นะแต่ก็ ไม่แนะนำ จะเป็นความเหนียวมากกว่าไม่ได้ ไม่ค่อยแข็งแรงต้านความคงทนเท่าไหร่ มันอยู่ในอยู่ในน้ำฮะ อ่าตอนนี้พับได้รูปทรงแล้วครับ ซ้ายแขนซ้ายแขนขวาด้านนี้ด้านนี้จะกว้างหนึ่งเมตร ส่วนด้านนี้จะกว้างสองเมตร กว้างคูณยาวคูณสูงนะฮะ เมตรคูณสองเมตรอ่าพับตัวกลางขึ้นมาแล้ว นะตรงกลาง ก็จะมัดแบ่งอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า จะพัดตะแกรง มัดแล้วแต่เราจะมัดครับมัดหัว ท้ายกลางสามจุดก็ได้ครับเพื่อความแข็งแรงครับ ครับ อาจจะใช้เส้นหรือสองเส้นก็ได้ฮะเพราะเวลาเราวางหินไปจะทำให้หิน อ่าจะทำให้มันไม่ไม่ขาดได้ไม่ขาดง่ายอ่าแล้วก็ได้ยกตัวฝาขึ้นมา อ่า ยกตัวฝาขึ้นมาฮะแล้วก็พับให้เป็นรูป ให้เป็นรูปฝาตะแกรงก่อน พับเป็นรูปฝาตะแกรงก่อนนะแล้วก็เราก็ดัดตรงมุมให้มัน ให้มันได้นะครับ ดัดตรงมุมให้มันได้ นี่ครับ อ่าจัดแนวจัดทรงนะครับ อ่าแล้วก็ มัดมุมมัดตรงมุมให้มันได้หน่อย นะครับก็จะได้เป็น รูปเราก็จะได้เป็น ตะแกรงสี่เหลี่ยมแล้ว นะครับ ต้องดัดนิดนึงแต่ตะแกรงก็ดัดไม่ยากนะครับเป็นตะแกรงอ่อน เป็นเหล็กอ่อน นะ ผ่านมาก็ใช้ประมาณคีมนี่แหละครับมัด นั่นแหละหมุนหมุนให้ตัวนี้ประกบกัน อ่าก็จะได้เป็นรูปทรง นะครับ เอาละครับ มันไม่ยากนะครับสำหรับตะแกรงรุ่นนี้ อ่าสำหรับงาน งานฝายงานตะแกรงกั้นแม่น้ำหรือ งานหินที่ใส่หินใส่อะไรต่างๆนะครับเอาไปใช้ได้ครับ สำหรับทุกท่านที่ มีแนวอยาก อยากจะ สั่งตะแกรงไปใช้ ในงานอะไรต่างๆที่ไว้ใส่หินใส่ ดิน ดินก็รั่วต้องใส่หินอย่างเดียว หินใหญ่หน่อยฮะ ใส่อ่าจะได้เป็นทรงแล้วครับ อ่านะมัด อ่าแล้วก็พับเป็นรูปทรงซะหน่อยครับ นะครับพับเป็นรูปทรง ให้มันเป็นฝาในตัวครับดัดหน่อยอ่า ดัดหน่อยฮะอ่า อ่าดัดหน่อยครับมันจะเป็นรูปทรง ฝา นั่นแหละครับเป็นรูปทรงแล้วเราก็มัดต่อครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็มัดกันแล้วจะออกมาลักษณะแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยม ใส่หินอะไร ใส่หินอะไรหินชนิดนี้นะครับหินแบบนี้ นี่ครับ เราจะมาใส่หินแบบนี้นะครับอ่า ใหญ่เหมือนกันนะ หินภูเขา นี่แหละครับเอามาใส่ อาการมัดนะครับ ครับ เอามาใส่ข้างใน นะครับ ก็จะได้เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเอาไป วางกับตำแหน่งที่เรา จะใช้งานนะครับ แล้วก็จัดเรียงให้เป็นทรงเป็นแถวแล้วก็เอาหินไปวาง แล้วก็ค่อยปิดฝาอีกรอบหนึ่งแต่ฝาตอนนี้ยังไม่ปิดค่ะค่อยฝาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถือเป็นการ เสร็จสิ้น ของตะแกรงกับหิน โอเคนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ